ไปเฮลซิงกิกันค่ะ มีอากาศหนาวไปเที่ยวสักอาทิตย์นะคะ อยู่สนามบินแล้วค่ะ ก็เครื่อง delay ออกแต่จริงๆเราต้องเดินทางเริ่มสตาร์ท 7:30 แต่ว่า delay เป็น 8:30 จ้ะ ก็ไม่เป็นไร เรามาถึงก่อน ก็ได้ boarding pass ได้อะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะคะ เจอกัน ลงเครื่องมาแล้วค่ะทุกคน หน้าสดมาก ตื่นตี 2ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยค่ะ 2 ชั่วโมง นั่งรถจากตัมเปเรไปวานตาสนามบินเนาะ แล้วก็นั่งรออยู่ที่สนามบิน 3 ชั่วโมง ขึ้นเครื่องมาอีก 6 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ วันนี้วันแรก เพลียมาก ก็ยังไม่มีแผนอะไรเลย เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงจะเช่ารถหรือว่าจะไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์หรืออะไรเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ก็คือเพิ่งลงรถมาแล้วก็ โทรศัพท์พี่มิกแบตหมดนะจ๊ะ ก็เลยต้องรอชาร์จแบตแล้วก็รอพี่เขาเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวรอแบตได้สักนิดนึงก็จะไปกันต่อ เดี๋ยวจะรอดูว่าจะมีอะไรยังไง เราลุ้นกันนะคะ เจอกันกำลังนั่งรถเมล์ไปโรงแรม แต่ว่าต้องไปเปลี่ยนรถนะคะ อีกที่หนึ่งก็ตาม GPS ไป สวยงามมาก
Tämä ei toimi. Arvan ei toimi. Sulla toimii.
รีบตึง
Tämä vaan sitä koskee, että turvapaikan.
รถก็ขับเร็วแบบเสียวสันหลังมาก นี่คือแถวแถวที่พักนะคะ อยู่ติดหาดเลย แต่ว่าห้องของเราเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็น street view ไม่ใช่ sea view
Siellä saa jäätelöä.
สวย ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก
Ei, hienon näköinen kyllä.
ว้าว ใจฟู สวยมาก Look, look how big wave กันเลย And also have rock there.
Yeah, it's all the way.
The big rock.
It's all the way that one rock.
Yeah.
Very much rocks there.
It look dangerous.
I
อู้ดูดิ ดู wave ดิ
En todas las policías que
อู้ออกเราจะดูพี่ผู้ชายคนนั้นนะคะ ไปแล้ว คลื่นแรงมาก ดูดิ นี่คือห้องพักของเรานะคะ เป็นโรงแรม มีประตูสองข้างคือฝั่งที่จะออกไปทะเล กับฝั่งนี้ที่จะออกไปในเมือง ขึ้นรถเมล์ไปในเมืองหรือไปถนนไปในอะไรนั่นแหละ ขึ้นไปข้างบน นี้เหนื่อยมาก เดี๋ยวกะว่า จะอาบน้ำแล้วก็นอน แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นเช้าๆแล้วถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันเนาะ ยังไงก็ เหนื่อยมาก ยังไงก็ เนาะพรุ่งนี้แล้วกันเจอกันนะคะ บ๊ายบาย